ออกเสียงประชามติไม่มีลงคะแนนล่วงหน้าครับท่านต้องไปลงคะแนนในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า วันเดียวกับการเลือกสสเท่านั้นครับข้อมูลนี้จากกกตครับระบุไว้นะครับว่าการออกเสียงประชามติตามข้อกฎหมายเนี่ยต้องจัดพร้อมกันทั่วประเทศโดยจะมีขึ้นวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า นี้เท่านั้นไม่มีลงคะแนนล่วงหน้าครับแต่หากไม่อยู่ในพื้นที่ตามทะเบียนบ้านหรือว่าอยู่ต่างประเทศสามารถลงทะเบียนลงคะแนนนอกเขตหรือว่านอกราชอาณาจักรได้โดยลงทะเบียนประสงค์ลงคะแนนประชามตินอกเขตในวันที่ สามถึงห้า มกราคม หกเก้า เท่านั้นครับสามารถลงได้ผ่านทางออนไลน์ผ่านแอป Smart Vote นะครับสะดวกที่สุดหรือว่าถ้าไม่ถนัดออนไลน์นะครับไปติดต่อนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องที่หรือว่าสถานทูตนั้นๆก็ได้ครับสำหรับคำถามออกเสียงลงประชามติก็คือท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ครับทั้งนี้หากท่านลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ไว้แล้วเนี่ยจะได้รับบัตรเลือกตั้งสสสองใบก็คือสีเขียวสำหรับเลือกสสเขตแล้วก็สีชมพูสำหรับเลือกสสบัญชีรายชื่อก็ต้องออกไปลงเสียงประชามติอีกวันก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า ครับส่วนท่านใดที่ไปเลือกตั้งในวันปกติก็คือ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า เนี่ยจะได้รับบัตรเลือกตั้ง สาม ใบก็คือสีเขียวเนี่ยสำหรับเลือกสสเขตสีชมพูสำหรับสสบัญชีรายชื่อและก็บัตรสีเหลืองครับคือบัตรลงคะแนนออกเสียงประชามตินั่นเองครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขบอกครับ